สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์อยู่คล้าย เลขประจำตัว 65301040163 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภวัฒน์ ผิวงามรหัสประจำตัว 6530104017 1 Input มีดังนี้นะครับ F3 คือ X0 S1 คือ X1 S2 คือ X2 S3 คือ X3 Output มีดังนี้นะครับ K1 คือ Y0 K2 คือ Y2 H1 คือ Y1 H2 คือ Y3 การทำงานมีดังนี้นะครับ ถ้ากด S2 Y1 กับ Y0 จะทำงานนะครับ ก็คือคอย 1 กับหลอด 1 จะทำงานครับ ถ้ากด X3 คอย 2 กับหลอด H2 จะทำงานครับ ขอบคุณครับ